ประเด็นหลักในเบรกนี้
อือฮึ
กรณีของ STPI นะหรือว่าหุ้น STPI ล่าสุดคุณมาธวินชาญวีรกูลนะครับกรรมการผู้จัดการของ STPI ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการมอนสูน ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยมีกำลังการผลิต หกร้อย เมกะวัตต์ภายในไซต์เดียวนะ ที่เขาเรียกว่า
อ่า
Single Site Capacity เนี่ย
ครับ
ถือว่าใหญ่ที่สุดเลยเพราะโครงการเดียว
อือฮึ
หกร้อย เมกะวัตต์มูลค่าโครงการ เก้าร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือตกอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เมืองดาจึงแขวงเซกองเมืองซานไซแขวงอัตตปือนะฮะอันนี้อยู่มันคาบเกี่ยวสองพื้นที่
อือฮึ
ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้ของสปป.ลาวนะครับบนพื้นที่ขนาดรวมกว่า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ก็เตรียมที่จะมีการจำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ครับหรือว่า ซี โอ ดี ภายในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเร็วกว่ากำหนดเดิมที่วางไว้นะฮะว่าจะมีการ ซี โอ ดี ในอีกห้าเดือนนับจากนี้ไป
ครับ
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวมีสัญญาการขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าเวียดนามนะครับหรือว่า อี วี เอ็น
อือฮึ
เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี
อืมนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับก็พัฒนาโดยบริษัทมอนสูนวินพาวเวอร์จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Impact Energy Asia Development จำกัดนะครับจากประเทศไทยนะครับแล้วก็บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชนหรือว่า บี ซี พี จี นะครับแล้วก็บริษัทบริษัทที่เกี่ยวข้องอีกบริษัทหนึ่งก็คือในแง่ของตัวของ STPI นะฮะที่ถือหุ้นร่วมกันนะครับถ้าดูจากโครงสร้างตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกี่ยวข้องในบริษัทในตลาดทรัพย์ก็จะมีของ บี ซี พี จี ในเครือของบางจากอันนี้ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ STPI เนี่ยถือหุ้นอยู่ในโครงการนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับและก็จาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ STPI ตรงนี้นะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่า ปีนี้นะครับแม้ว่าจะรับรู้ไม่เต็มปีนะครับก็จะมีกำไรเนี่ยเข้ามาเฉพาะของ STPI เนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วก็จะเริ่มรับรู้กำไรแบบเต็มปีในช่วงของปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเข้ามาในงบการเงินของ เอส พี STPI ตามสัดส่วนการถือหุ้นคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันทาง STPI ก็อยู่ระหว่างการศึกษานะฮะการลงทุนโครงการมอนสูนระยะที่สองกำลังการผลิต หนึ่งพัน เมกะวัตต์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจานะครับในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คาดว่าจะ รู้ผลนะฮะภายในช่วงไตรมาสสามนี้ ซึ่งในส่วนของโครงการมอนสูนระยะที่สองเนี่ยนะฮะหากเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่หนุนนำทำให้กำลังการผลิต ตามสัดส่วนการถือหุ้นของ STPI นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็จะกลายเป็นฐานรายได้หลักนะฮะใหม่ของทาง STPI ด้วย
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ diversify นะครับหรือว่ากระจายความเสี่ยงไปสู่ธุรกิจประเภทอื่นๆ แล้วก็แน่นอนนะครับ ธุรกิจด้านพลังงานทดแทนนั้น ก็ถือว่าอยู่ในยุคเมกะเทรนด์
อือฮึ
นะฮะที่ก็สอดคล้องไปกับเทรนด์แล้วก็การพัฒนา ทางธุรกิจนะครับในยุคปัจจุบันนี้ นอกเหนือจากเรื่องของโครงการมอนสูนนะ ยังมีในส่วนของธุรกิจ Data Center
ครับ
คุณมาถวินเองเนี่ยก็เปิดเผยนะฮะว่าล่าสุดทาง STPI ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่นะฮะทั้งจากจีน สหรัฐอเมริกายุโรปนะฮะที่สนใจจะมาร่วมพัฒนาโครงการ Green Data Center ขนาด หนึ่งร้อย เมกะวัตต์นะครับบนพื้นที่ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ไร่ จากที่ดินทั้งหมดที่ STPI มีอยู่เนี่ยคือ เก้าร้อยสามสิบสอง ไร่ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างพิจารณาข้อเสนอของผู้ร่วมลงทุนแต่ละรายนะครับ โดยที่โครงการดังกล่าวจะใช้พลังงานสะอาดทั้งหมด
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้ STPI นั้นมีโอกาสทางธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับในแง่ของการพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมกะวัตต์ที่จะเอาไว้ใช้ป้อนให้กับ Data Center ในช่วงเวลากลางวัน
อือฮึ
แล้วก็จะมีการนำเอาแบตเตอรี่นะครับหรือว่าตัว Energy Storage ที่ Maximum Capacity นะอีก ยี่สิบ เมกะวัตต์
ครับ
มาใช้ในเวลากลางคืน
อือฮึ
ซึ่ง สอง ส่วนนี้รวมกันเป็นลักษณะของโรงไฟฟ้าไฮบริดคือทั้งโซลาร์และ Energy Storage เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้สามารถรองรับนะฮะลูกค้า Data Center ได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะ
ครับ
ก็ในส่วนของโครงการมอนสูนเฟสสอง
อืม
จะได้ข้อสรุปภายในไตรมาสสาม
ครับ
ในส่วนของธุรกิจ Data Center
ฮะ
ที่ STPI เป็นเจ้าของที่ดินไปชวนพันธมิตรนะจาก
ครับ
สาม ประเทศนะฮะสามภูมิภาคหลักๆมาลงทุน
อืม ครับ
เอ่อแล้วเขาก็จะเป็นผู้ผลิตไฟป้อนให้เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะได้ข้อสรุปภายในช่วงไตรมาสสามด้วยเช่นกัน
อืมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไทม์ไลน์สำคัญ และก็ถ้าดูย้อนกลับมาดูในเรื่องของการ ซี โอ ดี นะฮะคุณวาฮะปีที่แล้วเนี่ยถ้าดูในงบการเงินของ STPI เนี่ยมีกำไรสุทธิทั้งปีนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าให้เทียบเคียงนะฮะหากว่ามีการบันทึกตัวของมอนสูนเข้ามา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทกำไรเอาเฉพาะตรงนี้ฮะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะอันนี้ถ้าดูจากตัวเลข ตรงนี้นะครับ
คือดูปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย
อือ
STPI มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
อ่าใช่
เออบอกว่าเอาแค่มอนสูนเฟสแรกนะ
อ่า
ที่ถือหุ้นอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี้ย
ครับ
ก็คิดคำนวณออกมาเป็นกำไรสำหรับปีนี้อีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้าน
อือ
นั่นหมายถึงว่าถ้าสามารถรักษาฐานกำไรของปีที่แล้วเอาไว้ได้เนี่ย
ครับ
เราคงได้เห็นการเติบโตนะของ STPI ที่ระดับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าพอมีการรับรู้เต็มตลอดทั้งปีเนี่ยนะฮะมันจะคิดเป็นมูลค่าตกอยู่ประมาณสัก
อืม ครับ ครับ
หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
อือฮึ
นั่นเท่ากับว่า STPI เนี่ยหลังจาก ซี โอ ดี โครงการมอนสูนเฟสที่ หนึ่ง ไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะสามารถ secure นะฮะหรือว่ารักษาการเติบโตไว้ได้อย่างน้อยๆนะสองปีบัญชี
อืมสองปีบัญชีอ่าฮะ
อ่ะเพราะปีนี้จะมีเข้ามาประมาณกลมๆประมาณสัก
ครับ ครับ อือฮึ
ครึ่งปีกว่าๆ
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะได้หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านแต่ปีหน้ามันจะได้เต็มตลอดทั้งปี
ครับ อ่าใช่
หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าปีนี้มันจะเติบโตจากปีก่อนหน้าด้วย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้าน
ครับ
แล้วก็ปี หกเก้า จะเติบโตจากปีนี้ด้วยกำไรที่มันมีเพิ่มเข้ามา
อืมอ่าแล้วก็ไทม์ไลน์สำคัญอย่าลืมฮะมีเรื่อง Data Center แล้วก็เฟสสองเลยนะแต่ที่สำคัญคือ Data Center เนี่ยนะร้อยแปดสิบแปดล้านไอ้ร้อยแปดสิบแปดเมกะวัตต์นะ
อืม
ที่เตรียมไว้อยู่เนี่ยหากว่าได้ข้อสรุปภายในไตรมาสสามปีนี้ก็อาจจะได้เห็นอย่างน้อยนะปลายปีหน้าน่าจะเริ่มรับมีการรับรู้ได้หรือไม่นะครับ
คือมองให้ง่ายอย่าไปมองซับซ้อนคือในเรื่องของ
อือฮึ
Data Center ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า เอส ที พี STPI เขา
ครับ
เอ่อมีแผนและความตั้งใจ
อืม
ที่จะ เป็นผู้พัฒนา
ครับ
โครงการด้วยตัวเอง
อืม
คือจะลงทุนทำ
อ่า
Data Center เลยแหละ
ครับ
แต่เอาไปเอามาดูแล้วไม่น่าจะใช่ทาง
อืม <laughs> ไม่น่าจะได้
งั้นก็ปรับโมเดลธุรกิจใหม่
ครับ
นะทำตัวประหนึ่งเป็น landlord
อืมเป็น landlord
อ่ะยังเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรม
อ่าใช่
ใช่ไหมก็ขายที่ให้เช่าที่ แต่สำคัญคือมี
อ่า
recurring income
ครับ
จากการขาย utility ก็คือไฟฟ้าให้
อ่าอ่าใช่
แล้วก็แน่นอน Data Center ที่มีฐานกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทน
อือฮึ
รองรับเนี่ยมันก็ต้องถือว่าจูงใจ
อืมอืมใช่
นะเพราะ Data Center ให้มัน perfect ตามบริบท ของมันเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานสะอาด
อ่าใช่
นะก็แผนการพัฒนาตัวโซลาร์ฟาร์ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมกพ่วงกับ Energy Storage อีก ยี่สิบ เมกะวัตต์ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะเอาไว้รองรับนะการให้บริการกับลูกค้า Data Center ตรงนี้เนี่ยได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
อ้าวก็ถือว่าน่าสนใจ STPI เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อ เงียบหายในเชิงของข้อมูลข่าวสารมา
ครับ
ระยะหนึ่งแล้วแหละ
อ่า
ก็ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียก off off on on
<laughs> ออฟออฟอ่อนๆ
นะเอ่อบางช่วงโปรเจกต์เยอะก็ข่าวเยอะหน่อยนะแต่บางช่วงหายก็คือหายไปเลย
อ่า เออใช่
นะฮะแต่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพัฒนาการสำคัญทางธุรกิจเพราะเขาฉีก
อือหือ
คือแตกลายธุรกิจเลย
อ่าอ่าใช่
แล้วมันแตกลายเข้าไปสู่ธุรกิจที่มันอยู่ในเทรนด์
อือหือ อ่าอ่าใช่ใช่
อยู่ในกระแส
ใช่
นะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการคาดการณ์ว่านี่แหละมันคือ game changer ก็คือจะทำให้บริบทของ
อืม
STPI เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงหลังจากนี้
อ่าเพราะอย่าลืมนะธุรกิจเดิมของ SCPNI ก็คือหลักๆก็คือทำพวกโมดูลต่างๆนะฮะทำโครงสร้างที่ได้เห็นนะฮะโครงสร้างทั้งโรงกลั่นหรืออะไรต่างที่อยู่กลางทะเลเนี่ยอันนี้ธุรกิจหลักแล้วก็มีพวกโลจิสติกนะฮะที่มีบางส่วนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะแล้วนะครับ
อืม ครับ